สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอล M หนึ่งร้อยห้าสิบ Championship ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ครับ โดยในวันนี้มีคุณอัครพรจิตอำนวยและผมธนทรเลืองศิริรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับ
ครับ ก็คู่นี้ต้องบอกว่าเป็นศึกบุรพานะครับ ดาร์บี้แมตช์แห่งภาคตะวันออกนะครับ
เริ่มการแข่งขันในช่วงครึ่งเวลาแรกครับ ตราด เอฟ ซี นะครับในเสื้อสีแดงกางเกงสีขาวครับ ครึ่งเวลาแรกก็จะบุกจากขวาไปซ้ายครับ ทุ่มขึ้นมาข้างหน้ายังเก็บไม่ได้ ระยองก็เสียคืนไปให้กับตราดโดนแซนด์วิชมาจังหวะนี้ผู้ตัดสินเป่าฟาวล์ครับ
โอ้โหกระเด็นเลยครับจังหวะนี้ศิวกรแสงวงครับหมายเลขยี่สิบสี่นะครับไปฟาวใส่ทางด้านของ Soukaphone Vongchiengkham รูปร่างเล็กอยู่แล้วนะมีความคล่องตัวครับนักเตะ สัญชาติลาวนะครับรับไปเรื่อยๆครับ
บอลกลับมาเป็นของตราดครับแล้วสุอาภรณ์โดนกระแทกได้ฟาวล์อีกแล้วครับ จะเล่นเร็วโดนขวางเอาไว้ ลงมาเป็นตัวทำเกมในแดนกลางเลยนะครับ Soukaphone Vongchiengkham มีบทบาทเยอะทีเดียวครับตอกส้นส่งมาครับพรพิชา ตาอัวจะข้ามหลอกมาถึงซาเลสคือหลังมาจังหวะนี้ยังไม่มีช่องให้ยิงครับ ระยองตั้งบอลขึ้นมา ให้ทางฝั่งตราดก็ขึ้นไปกดดันสูงเลยครับ ชิงจังหวะเล่นกันแล้วเป็นตราดครับ เอาตัวรอดมาได้บอลอยู่ที่สุภพร ออกมาที่ตาอัวเฟเรล่าครับ อ่าครับมาดูฟรีคิกของตราด สุภพรเปิดลูกนี้หม่งสกัดได้ครับ ระยองเคลียร์ไม่ดีอยู่ที่ตาอัวได้ยิงแล้ว ข้ามคานออกไปนิดเดียวครับ
อืมจังหวะนี้ครับตาอัวเฟเรล่าครับ ส่วนคนนี้ครับสุกาพรก็ถือว่า พริ้วทีเดียวครับ เกมผ่านมา สิบห้านาทีสุกาพรแล้วก็พรปรีชานี่ ถือว่าสร้างความปั่นป่วนให้แนวรับของระยอง เอฟ ซี ได้ดีนะครับมีความเร็ว
ลูกเตะมุมของตราดครับ สุภพรจะเป็นคนเล่นนะครับ เป็นตัวเตะลูกนิ่งเลยครับ เปิดไปเสาสอง พุ่งเข้าชาร์จครับแต่ว่าหลุดออกหลังไปครับตาอัวคราวนี้เป็นพรปีชาจะเล่นเองเลยครับ พรปีชาเปิดโด่งมาแบบนี้ก็เอ้าเอ้าโอ้พลาดเองเลยครับผู้รักษาประตูนพคุณขัดตุน โอ้ตอนแรกนึกว่าจะชกได้เลยครับแต่ว่าชกเข้าประตูตัวเองไปครับ
โอ้ลูกนี้ไม่มีอะไรเลยครับ กะจังหวะผิดล้วนๆนะครับ คือไปไม่รู้ช่างใจไม่รู้แกคิดอะไรอยู่ครับ คือจริงๆเนี่ยยืนอยู่ตรงนั้นนี่ไม่มีใครกดดันด้วยนะครับ
ดักเอาไว้ครับ บอลของระยองยังสวนไม่ได้ แต่วันนี้ยอนกีซองครับหน้าเป้าของระยองยังเก็บบอลได้ไม่ดีเท่าไหร่ ตราดจะไปทางแคบโดนดักเอาไว้ครับ ยังมีสุขพรมาชิงคืนมา สุขพร ชิงจังหวะเล่นกันผู้ตัดสินให้เป็นลูกได้เปรียบเลยครับตาอัวไหลออกมาสองยังเก็บไม่ได้จังหวะสอง เซยะก็ยังเล่นไม่ได้ครับ ตราดไหลเข้ามาเหลือประมาณห้านาทีครับครึ่งแรก จังหวะนี้ไปโดนบีบแล้วเป็นบอลของตราดได้สวนขึ้นมาเป็นแผงเลยครับ Soukaphone ไหลทำชิงกัน ได้มองไปข้างในแล้วเปิดลูกนี้ไปเข้ามือผู้รักษาประตู คือหลังมาก่อนครับ นี่ครับพยายามจ่ายบอลเท้าต่อเท้าลิงชิงบอลไปเรื่อยๆครับ บอลไม่ขึ้นหน้าเลยครับตราด
คือจริงๆก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปเร่งจังหวะนะครับออกนำอยู่ก็ประคองให้จบครึ่งแรกไปก่อนแล้วก็ไปเซตแผนกันใหม่นะครับ
สุอภรจุดพลุโด่งมาเลยครับบอลตกพื้นด้วยครับสาเลสแม่อาศัยความใหญ่เบียดแล้ว โดนสกัดได้ครับ โอ้โหจังหวะนี้ แม่ก้มศีรษะลงมาชิงจังหวะเล่นครับ ฟ้องกรรมการนะครับว่าทำไมไม่ฟาวครับสุภพร ทุ่มขึ้นมาของระยองครับยอนกิซองเอาตัวบังไว้ แต่ว่าเล่นต่อไม่ได้ครับแม่ ครับบอลอยู่ที่ซาเลสคือหลังมาก่อนครับสุภพรเปิดมาให้กับเดชามีพื้นที่ครับได้แต่งหนึ่งทีแล้วได้ครอสมาลูกนี้ลึกเกินไปครับ หาความขยันของ สุภพรครับเกือบแย่งได้ครับ นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกครับ ตราดตอนนี้ ถ่ายบอลกันไปมา เล่นเวลาแล้วครับ ทุ่มเร็วมาแล้วนะครับของระยอง มองหาเพื่อนอยู่แต่ว่าโอ้โหจ่ายจังหวะนี้ ยังดีผู้ตัดสินเป่าย้อนมาให้ฟาวล์ครับ
อืมสุกาพรนี่ขยันไปไล่ไปบี้ไปเบียดนะครับ ยอมตัดฟาวล์กลางสนามดีกว่าครับจังหวะแบบนี้
ไหลต่อไป จะจ่ายต่อก็โดนดักเอาไว้เกมแรกกันแล้วครับ ครับจากรายุทธได้เปิดมงสกัดไม่ได้ครับ หน้ากรอบเขตโทษระยะจะแหวกมาเองลูกยาวไปหน่อยครับโดนดักเอาไว้ บอลสวนของตราด ตราด เอฟ ซี ครับได้เตะมุม อ่าครับตราดเปิดมาแล้วทุบออกไปได้ครับสองประตูของระยอง เปิดไปติดครับเป็นบอลของตราด โอ้โดนจับแฮนด์บอลไปครับสุภาพร
จังหวะนี้บอลกระดอนมาโดนแขนนะครับ สุกาพรนี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ความฟิตนี่เต็มถังดีจริงๆครับสู้ดีมากนะครับแต่ละเกม
support หน่อย support น้องมาหน่อย สุอาภรณ์ตวัดมาลูกนี้ตาอัวเก็บไม่ได้